ใครอะ
เจ้านายไง
เจ้านาย
เออ
เจ้านาย
ต้องรีบไปดีกว่า มืดน่ากลัวไงก็ไม่รู้
เพียงน้องๆนะคะ กดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่อีฟด้วยนะ วันนี้อากาศแบบฝนก็จะตกอ่ะ
มืดมาก
แล้วเค้กก็ยังไม่มาใช่ไหมข้าว
อืม
เพื่อนข้าว เราก็นัดว่าจะคุยเรื่องโครงงานที่ทำวิทยาศาสตร์ของอาจารย์สมคิดใช่ไหม
ใช่ เนี่ยชื่อแต่ละชื่อเนี่ย ห้าโมงจะหกโมงแล้วเนี่ย โทรหาดีกว่า
โทรหาใครยายข้าว
เค้กไง
โอ้ยยายเค้กนี่อู้ทุกเรื่องเลย
ฮัลโหลยายเค้ก อยู่ไหน
ใกล้มาหรือยัง ถามสิ
ใกล้มาหรือยังเนี่ย ฝนจะตกแล้ว คุยให้รู้เรื่อง ไปคุยกับพี่อีฟไป
อืมยายเค้กเหรอ
อืม
ฮัลโหล เค้กเหรอ กี่โมงแล้วเนี่ย นี่มันจะหกโมงแล้วเนี่ย แล้วเธอยังไม่มาอีกเหรอ ฝนมันก็จะตก ดึกดื่นป่านนี้ข้าวก็บอกแล้วไง ว่าวันนี้
ให้รีบมา
ไม่ต้องนัดไม่ต้องนัดใช่ไหม
อ่า
ให้ไปพรุ่งนี้ตอนเช้า แล้วเธอก็วุ่นวายอยากจะมา แล้วสุดท้ายเธอก็ไม่มา เนี่ย ข้าวเขานั่งแคะอมยิ้มอ่ะ อมแล้วดูด อมแล้วดูด เอาไม้แหย่ตูดแล้วอมอ่ะ จนจะหมดแท่งอยู่แล้ว เออ โอเค โอเค รีบไปนะ
โทษทีนะอีฟพอดี
ฮะ ใครเนี่ย ฮะ ยายเค้กนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วฟ้ามันก็มืดแล้ว เธอเพิ่งจะมานี่ ทำอะไรมาอยู่
เออ ฉันเพิ่งกินข้าวเสร็จน่ะ
เพิ่งกินข้าวเสร็จ แล้วฉันบอกให้เธอเอากระเป๋าดินสอปากการายงานมา เธอไม่ได้เอามาเหรอ
ไม่ได้เอามาเลยเธอไม่เห็นเหรอตาบอดหรือไง
อ้าวข้าว
ฮะ
แล้วเค้กไม่เอาสมุดรายงานไม่เอาอะไรมาทำยังไงอะ
เค้กมันชอบขี้ลืมอย่างเงี้ย ไม่เอาอะไรมาเลยแล้วจะทำยังไงอ่ะ
ห่วงแต่กินอย่างเดียวเนาะ นางก็กินกินกินแล้วนางก็ลืมของทุกครั้งเลย สงสัยเราต้องทอดปลาให้นางกินแล้วล่ะ ทอดปลาไง จะได้มีวิตามินไอโอดีนสูง จะได้บำรุงสมอง ข้าวจะเอายังไงดีอ่ะ เค้กเขาก็ลืมอ่ะ
โอ้ยฉันทำพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
นี่มันก็จะหกโมงแล้วใช่ไหม
อืม
เค้กว่าไงอ่ะ
ไม่ได้นะฉันทำพรุ่งนี้ไม่ได้หรอกฉันมีนัด
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันจะหกโมงมันมืดแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วที่สำคัญเนี่ย ทำไมเธอดูอารมณ์ดีดีล่ะยายเค้ก
ก็พรุ่งนี้ฉันติดนัดไงยายอีฟ
ติดนัด
ติดนัด
นัดใครอ่ะ
เออนัดใครอ่ะ
ใครอะ โถเอ้ยสีสวยอย่างฉัน
ตาย
รู้นะว่านินทาฉันอยู่อ่ะ
เปล่าฉันว่าเธอสวยสรุปว่าเธอไม่นัดกับใครเหรอ
ก็รุ่นพี่คนนั้นไง
คนไหน
ใครวะจีบไอ้เค้ก ไม่น่ามืดก็ตามัว
ใช่ใช่ถูกต้อง
สวยๆยังเราไม่จีบขนาดฉันอะอุตส่าห์ดันเธอสุดฤทธิ์อุตส่าห์ถักทรงผม
ดันฉัน ดันมาก
แอฟริกาสไตล์ให้เธอนะยังไม่มีใครมามองเราสองคนเลย แล้วยายเค้กอะ มีคนมาชอบ
ไปนไปได้นะ
เธอแกล้งถามนะว่าชื่ออะไรฉันอยากรู้จังเลยโอเคเขาถามดิถามเลย
ถามว่า
ชื่ออะไร ชื่ออะไรเออ
ก็คนที่สูงสูงขาวๆไง
ใครอะ
เจ้านายไง
เจ้านายเจ้านาย
เออ โห
ที่เจ้านายนะมาชอบเธอ แหมทำเป็นเขินเค้ก
พอพอเลิกถามแล้วสรุปฉันจะไปเอารายงานที่บ้าน
คนเดียวนะ เพราะว่าเธอทำผิด
อืม แคร์
แต่คือฉันเป็นห่วงเธอเธอไม่ต้องไปหรอกเธอไปพรุ่งนี้เถอะ
ไม่เอาไม่ได้ฉันนัดไปแล้วเดี๋ยวฉันนก
ข้าวเราลองที่นี่เถอะเนาะ
อืมนั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
เดินคนเดียวได้นะเค้ก
ได้สินี่แถวนี้บ้านฉัน
แน่ใจโอเคเจอกันอีก
อืม
รีบไปรีบมา
ต้องรีบไปดีกว่ามืดน่ากลัวไงก็ไม่รู้